กูทำไมกูต้องคนสุดท้ายด้วยวะ
ปล่อยมันนะปล่อยมันนะปล่อยเลยนะ
ปล่อยไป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 
ปล่อยมันเลยนะ
โอ้ย
อันนี้ไม่มีใครทำนะ
กู
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคายไม่เหมาะสมกับผู้ที่เสพกัญชาและยาเสพติดเยาวชนเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรชวนพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอามาดูด้วยแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเข้าใจนะวัยรุ่นไป
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมซาโจ้ โอโบโจ้ครับผม
ผมวุฒิเกียร์เซเว่นครับ
ผมหนุ่มไม่มีฉายาครับ
ผมบิ๊กสักลายครับผมฝากร้านด้วยครับผม พี อาร์
ผมชื่อพี่ใหญ่ครับ ชื่อสายห้าครับผม
โอเคครับผมสำหรับวันนี้เราก็มีเกมมาเล่นนะครับผมก็เป็นปิดตาหลบขวดน้ำนะครับผมก็เดี๋ยวให้ช่างบิ๊กมาเป็นตัวอย่างดีกว่าครับ
อีกแล้ว
นี่ครับก็เป็นการนั่งนะครับผม
นั่งนั่งมานั่ง
นั่งนั่งมานั่งก่อน
นั่งท่าไหนนั่งท่าไหน
เอาหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ปัดให้แป๊บนึง
ไปให้ก่อนแล้วไหม
ปัดให้ก่อน
ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นดัมเบลวะ
เอาดี
นี่นะครับเดี๋ยวจะใช้แมสปิดตานะครับผมปิดตา
ปิดตา
บิ๊กแบกพี่เอง
ตา
ก็สุ่ม
ไม่ ตายตา
ไม่ ตา
ใส่เบ้าตา อธิบายให้ฟังก่อนนะครับเดี๋ยวพอปิดตาปั๊บช่างบิ๊กก็จับขวดน้ำ
แกว่งเอง
เสกคาถาก่อน
เบี่ยงเองใช่ไหม
เสีย
เออ
แล้วแกว่งเองแกว่งทีละขวด
คาถา โอมนะโม
แกว่งแกว่งทีละขวด อ่าประมาณนี้
แล้วก็ต้องต้องสวิงซ้ายขวาใช่ไหม
ใช่ต้องสวิงแบบหลบ อย่างนี้ประมาณนี้เอาลอง
เอาอย่างเดี๋ยว
test test ดูให้ให้ช่างบิ๊กเป็นตัวอย่างดู
หนึ่ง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 
เห็นไหม
เอาลองดู
นี่กี่นิ้ว นี่กี่นิ้ว
แปดนิ้วพี่
โอ้โหคนบ้าอะไรมีแบบ
เอาลองจับจับจับขวดน้ำมาอีกที
น้ำหนึ่งเดี๋ยวมาน้ำเออโอเคทีละขวดได้ไหม
อ่า ทีละขวด
อ่าเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา
หลบดิ หลบ
ผมจะหลบไปไหนพี่ต้องไม่มาโดนดิพี่
หลบเลย
ทำหนึ่งทำหนึ่งหลบ
ก็หลบก็หลบนี่ไง
หลบดิหลบ
โอเค
เออ
เออ
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
อ่าครับก็ประมาณนี้นะครับผม
ได้ไหม
ได้ได้
แต่ให้อยู่ตรงกลางอย่างนี้กูก็จะ
อ๋อ
เออถ้าถ้า
ห้ามอยู่ตรงกลาง
โอ้
อยู่ตรงกลางก็จะโดนตีแบบ
เออ
ตีเลย
ไม่หลบอ่ะเดี๋ยวเรามา
เอาหนึ่ง
เฉย
เรียงลำดับกันงั้นออกเหมือนเดิมมา
เอามาไม่บอกเหมือนเดิมนะครับ
เรียงมาครับผม น้
เราย
น้อย
อยิก็
งฉุบ
สอง
ผมที่หนึ่ง
เรายิงฉุบที่สอง
อ๋อ
อ่ะทำไมมันง่ายจังเลยนายออก
เอา
โอเคครับผมได้แล้วเป็นผมเป็นที่หนึ่งนะครับใครที่สองเมื่อกี้
เอาเลยครับผมครับผม
ที่สาม
พี่จื้อครับ
อย่าพี่
สามพี่เจอใครที่สี่
พี่วุฒิ
นู่น
สี่พี่วุฒิ
พี่วุฒิสี่ผมสุดท้าย
ไอ้ลูกหนุ่ม
บ้าอันนี้แพ้
เออใช่
เออ
อ่าครับผมสี่ห้าพี่วุฒินะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาชมกัน
A few moments later.
โอเคครับผมตอนนี้ก็ผมเป็นคนแรกนะครับผม
ฆ่ามัน
เร็วเกิน เดี๋ยวจะสี่คาถาก่อน
คาถาอะไรนี่คาถาอะไร
นะแบบหลบเดี๋ยวหลบเดี๋ยวจะได้หลบได้เลย
ผมก็รอดเดี๋ยว
พุทธังบังตา
อยู่เดี๋ยวก็รอด
อืมพุทธังพุทธังบังตา
ไม่รอดยังไงก็ไม่รอด
ทางบังตาสังคังบังตา
สังคังสังคังไม่บังตา
เนี่ยนะ
เบ้าตา
ได้พี่
มองมองไม่เห็นนะ
อันนี้กี่นิ้วอันนี้กี่นิ้วอันนี้กี่นิ้ว
สอง
โอเคเอ้ยอะไรวะ
ไม่รู้นี่หว่า
ไหนวะเอาเลยนะ
โอเค
เออ เอาขวดน้ำทำไมมันหยุดนานอยู่แท้ เฮ้ยมันคือโดนแท้
พอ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 โอ้โห
มันมันต้องมีอะไรแน่ๆครับผม
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเมื่อกี้ไม่ไม่มีใครทำอะไรเลยเมื่อกี้จริง
มันต้องมีอะไรแน่ๆ ครับ เออ ต่อไปเป็นช่างบิ๊กนะครับผม
มาพร้อมแล้วมา เขาให้ปิดข้างหน้า
ผิดด้าน
เขาปิดข้างหน้าโอ้ขี้โกงตลอดเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
ๆโอ้ย
โอ้โห
ช่างบิ๊กผู้พิทักษ์ซอยห้านะครับ
แกล้งก็แกล้งเพื่อนก่อน
แค่มันซอยห้าคืออะไรครับหนึ่ง
แกล้งก็แกล้งเพื่อนก่อน
ผมไม่เคยแกล้งใครพี่แป๊บ
เล่นคนอื่นก่อน
เล่น
นึงนะพร้อมพร้อมพร้อมยัง
จับจับเบียงจับเบียง
พร้อมนะครับเอาให้ช่างบิ๊กจับเองเล่นจนกว่าขวดจะหยุดนะเอาเมื่อกี้
โอเค
เออ
ห้ามอยู่ตรงกลางอยู่กลางนี่กู ตบ
เอาปีตา
ปิตาตีหม้อ
สังคังข้างไข่
กูระทุบไข่แตกเจียวไข่
เอาเอาทีละข้างเนาะ
ใช่ทีแล้วครับ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้เสียงมันมันมันมาจากนี้ เอาพี่มาตีคนคนที่มันเบี่ยงมันดิพี่
กูบอกอย่านิ่ง บอกอย่านิ่งเออเอออย่างนั้นเอออย่างนั้นเออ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 
นี่ขวดมันแรงอยู่เนี่ยเออหลบได้แล้วหลบได้แล้วเออไม่ไม่หมอบไปหมอบไป
ได้อยู่ได้อยู่
หมอบไป
บ่ให้หมอบบ่ให้หมอบ
เนี่ย
เอานั่งตรงๆไหม
ล็อกไว้ล็อกไว้
ตรงนี้ไหม
ล็อกล่างไว้
เออเออเอาเวียงมาเนี่ย
เอาโยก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 
มันก็เจ็บอยู่นะเออ ว่าเนาะ
เวียงดิเวียงดิ
เอาหลบได้แล้วหลบได้แล้ว
เอาหลบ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  นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
เออเออมันไปเลยไปเอออะไรไปใส่ไปเออเออเออ
เออ พอแล้ว
สำนักไหนนี่
อะไรครับ
ไปครับต่อไปครับผม
โอ้แล้วช่างบิ๊กครับผมตบมือให้ช่างบิ๊กหน่อยครับ
ยินเลย เมื่อกี้ไม่มีใครแกล้งผมใช่ไหมครับเมื่อกี้
ไม่มี
เนี่ย
เอานั่งตรงๆไหม
ล็อกไว้ล็อกไว้
ตรงนี้ไหม
ล็อกล่างไว้
พี่จริงๆผมขอโทษนะครับพี่
ระดับกูเหรอ ระดับกูนะ
ทำใจ ทำใจให้สบาย
กูโดนอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ทำใจให้สบายหายใจออกพุทหายใจเข้าโท
อยากกินอะไรไหม
ใครตีหัวกูมึงระวังหัวโน
จะกินอะไรเป็นครั้งสุดท้ายไหม
พร้อมยังพี่
พุทธังรอดสังฆังรอดธัมมังรอดวัว
สังคัง
ไม่รอด
สังคังข้างไข่ มันพันกันน่ะ เออเออ
เอาออกเออเอาเอาเราเราหลบได้ปะ อ๋อเราก็หลบได้
เอา
ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
ยิ้ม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 
กูได้ยินเสียงเสือกพันกัน
ฮะ
โลกของเขาว่ากัน
มันกันนะ
ตบมือให้พี่จื้อหน่อยครับ
กูเก่งกูเพื่อน
อ่าใครคิวต่อไปครับผม
ทำไมไม่โดนตีพี่
กูให้ตีแล้วพวกมึงก็โง่ไป
<laughs>
โง่โง่ตีกันเลยไม่โง่
ผมยัง
เอาอย่างไรหรอ
ไม่ถือ
จริงๆแล้วผมอยากได้ขวดเบียร์ตีพี่
เออ
ไม้ละสามเนี่ยไม้ละสาม
โอ้เดี๋ยวกูเอาให้
เราทดสอบ basic skill นะครับว่าใครจะพิ้วกันนะครับ
ห้ามห้ามห้ามอยู่นี่อย่างนี้นะต้องต้องเหวี่ยงต้องเหวี่ยงอย่างนี้ต้องเหวี่ยงอย่างนี้ต้องเหวี่ยงอย่างนี้ดังก่อนเอาข้างนี้เอาข้างนี้
อย่างกับนวดแทนไทย
เอายัง
นี่กูว่างหลับอะไร
โอเค
โอเค
มาฮะ
มาได้ทุบเงี้ยดังกูกินเนี่ยมือของนุ่มหรือมือบางกู
สาธุคุณคุณพ่อแม่
เอาพิ้ว
ช่วยช่วยปกปักรักษาลูกหลานด้วย
เอาพิ้วๆเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็น
มีการเติมน้
ไม่เนียนเลย ไม่เนียนเลยเอา
พี่งาน
ำมันกับว่าแม่นรถหมอน้ำหัวพี่
แบบนี้แบบแบบนี้เฮียใช่ตีนเขาน้ำนะ
ฝนตก
เอ้ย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 
เฮ้ยทำไมมัน
เอ้ย
ทำไมมันมาข้าง
เอ้ยเอ้ยเก่งว่ะหลบหลบได้หมดเลยอุ้ยเก่งว่ะเอา
เอาซ้ายขวาเร็วเร็วเร็ว
ลบลบลบ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ลบลบ
ลบ
ฝั่งนี้
ลบลบ
เดี๋ยวอ่ะลบลบลบ
แรงดิ
ลบลบ
เอามันไปพร้อมกันเลยโอ้ยโยกโยก
ซ้ายซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายทางนี้ทางนี้ทางนี้
ซ้าย ขวาขวา
ขวา
ขวาซ้าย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 
ขวา
ขวา
จะไปทางไหนก่อนเนี่ย
ขวาขวา
เอาเอาเอาแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ซ้ายซ้ายเอาซ้ายขวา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 ซ้าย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 
ได้ เอาแล้วทำไมหลบได้
ซ้ายซ้าย
เออ
เออมันหลบได้เว้ย
ซ้ายเอ
อหลบได้
เฉยว่ะ
แรงไปแล้วแรงไปแล้ว
สิให้ไปทางไหนนี่
ซ้ายซ้าย
เออเออ
ซ้ายซ้าย
แป๊บนึงเออ
ใครเป็นใครเป็นเอสเอฟกับเฮดช็อตล่ะเนี่ย
เออโอ้ยคนเน้นนะเมื่อกี้นะ
ว่า
เสียวเสียวอะไรนี้นะ
ผมนึกว่าสงกรานต์มันผ่านมาแล้วนะครับ
คิวต่อไปใครครับผม
ใครอะ
แป้งมาเอาแป้งมา
ใคร
ต่อไปก็จะเป็นบักงาบักมึนนะครับผมเจอหัวหน้าเผ่าของเราแล้วผมวุฒิกรครับเชิญครับผม
อย่างไร
เหมือนเหมือนบูชายันอ่ะ
กูกูต้องคนสุดท้ายด้วยป่ะ
คลิปนี้ผมจะไม่แกล้งพี่นะ
อย่าลืมนะกูเอาคืนนะ
อันนี้เริ่ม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 
คืนนะ
ต้องผมมีต้องมีปากกา
คลิปหน้ากูมีเอาคืนนะ
คลิปหน้าเอาคืนด้วยมีขู่ด้วย
มีปากกาไหมครับ
เนี่ยพอพอถึงกูปุ๊บมึงถามหานู่นนี่นั่นเลยทั้งวันไม่ถามหา
เดี๋ยวครับ
ให้เกียรติเพียงนี้ครับผม
มีอะไรจะเขียนหาลูกไหมครับ
หาลูกกับเมียเลยเหรอ
ใช่ใช่
งั้นฝากเลยแล้วกันอ่ะฝากข้าง
ฝากแขนก็ได้ครับ
อันดับแรกฝากข้างงวดรถด้วยนะ
ค้างงวดรถใช่ไหม
แล้วก็เงินเดือนเด็ก
ขอยาแก้ปวดลดไข้แป้งหนึ่งครับ
ลอตเตอรี่ที่ซื้อสองใบอ่ะ
นั่นแหละอยู่ในอยู่ใน
มรดกให้ใครให้พี่หรือให้ใคร
อยู่เกียร์หน้ารถหรือเปล่า
ให้น้องใบให้น้อง
เอาลงไปขอลงไม้ทอนคือลุงนะหมื่นอีกสักล้านหนึ่ง
บอกเขาไปว่ารักลูก
ก่อนให้เวียงเองให้เก่งให้เก่งว่าหน้าเผาให้เวียงเอง
อีกอันนึงอยู่ไหนวะ
หาดิพี่
ฮะ เออ
เออฉลาดเว้ยฉลาดหน้าเผาเว้ย เอาพร้อมหนึ่งสองสามไป
เออเออ
เออ
ไม่มีคนแกล้ง
ปล่อยมันปล่อยมันนะปล่อยมันนะ
ปล่อยปล่อย
ปล่อยมัน
อันนี้ไม่มีใครทำนะ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่มีใครทำนะ
ไอ้หลบเดี๋ยวตัวเป็นจิตโตจิตโตเดี๋ยวเป็นจิตโตจิตโต
อันนี้ไม่มีใครทำ
เดี๋ยวเป็นจิตโตจิตโตเดี๋ยว
อันนี้ยังไม่มีใครทำ
โอ้ย
กว้างหน่อยสิ
จิตโตจิตโตจิตโต
ขวาขวา
ขวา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 
เยอะๆหน่อย
ทางนี้พี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคนนึงไม่บอกซ้ายคนขวาขวาโอ้ย พอเถอะ โอ้พอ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  โอ้ช้ำช้ำเลยกูเดี๋ยวไปดูคลิปใครที่หน้าเจอกูแน่ใครแกล้งกูน่ะ
วันนี้ก็มีมาแค่นี้แหละครับผมสนุกสนุกกันถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับแล้วไปเจอกันคอนเทนต์หน้ากันแล้วกันครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ยังไง
When you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid.